ดูเขานั่งแกะอะไรไม่รู้ ของเยอะแยะไปหมดนี่สั่งมาคนเดียวได้นี่หมดนี่ไม่รู้เท่าไหร่นี่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
อะไร
สั่งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
สั่งของไว้ขายตัว
สั่งอะไรไว้ขาย
อ้าว
ดีวะ นี่ลังเบลเลอร์เบล่าเลยไม่รู้อะไรนี่ ดูนั่นเห็นแต่ยอดนี่อยู่นี่ นี่ นี่อีก คนเดียวนี่แหละแล้วสั่งนะฉลาดด้วยนะไม่ใส่ชื่อตัวเองใส่ชื่อคนอื่น แล้วพอเวลาของมาเขาก็โทรเราก็ไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวนี้น่ะของน่ะมันมาแบบ ของที่มันไม่ได้สั่งแล้วมันมาส่งน่ะพนักงานเขามาส่งอ่ะเขาบอกว่าบ้านนั้นน่ะเจอเป็นผ้าคีริ้วก็มีอะไรก็มีเราก็กลัวเนาะอันนี้นี่สั่งอะไรไม่รู้หนึ่ง 2,000 3,000 พันกว่าบาทมาส่งมาส่งมาส่ง
สายลม
นี่แหละวันนั้นก็นี่แหละ 3,000 กว่าบาทนี่
เออนี่สายลมไง 3,000 ไง
3-4 พันนุ่น สายลมเม็ดนึงก็ไม่ใช่ถูกๆเด้ อันนี้ก็ท่ออะไรอีกก็ไม่รู้
ท่อเสียไง
ทำมาทำไม
ไอ้รถไง
รถอะไร
เนี่ย
สั่งเยอะแยะไปหมด นี่ก็ถังถึง รถพ่วงคันไหน
เอา พ่วงคันใหม่ไง
เฮ้ย
นี่
ขี้โม้นัก ขี้โม้นี่ปล่อยให้เลยที่หนึ่งเลย
แต่รถพ่วงคันใหม่ไงเนี่ย นี่ ลูกค้าสั่งแล้วไม่เอา
ใช่เหรออันนี้เหรอ
นี่ สั่งแล้วไม่เอา บุกด้วย เขาบอกว่า มันไม่ได้ ผมก็งงเหมือนกันว่ารถวิ่งไม่ออก
เขาใส่แล้วเหรอ
ยังไม่ได้ใส่
เขาไม่ได้ใส่แล้วเขาทำไมเขาบอกว่าไม่ได้
เขาบอกว่าข้างในเล็กเกินเดี๋ยวรถวิ่งไม่ออก ผมก็ไม่เข้าใจแต่รถผมก็ใส่สูตรนี้แหละ สูตรเดียวกันเลย สูตรท่อแป๊บ ของ360ก็คือชุดนี้ มันก็คล้ายๆว่าไม่มีท่อพักนั่นแหละ ก็เอาไปถึงก็ถอดแป้นท่อพักเดิมแล้วก็ใส่น็อต4ตัว ตัวนี้ ใส่น็อต4ตัว ตัวนี้ แล้วก็ใส่ปลายได้เลยมีปลายให้ด้วย มีปลาย ลายตัวเดียวกันกับของผมเลยเดี๋ยวจะแกะให้ดู เขาบอกว่ารถวิ่งไม่ออก เขาบอกว่าถ้าใส่แล้วรถจะวิ่งไม่ออกแต่ผมใส่ไส้ตัวนี้ มา3-4 คันแล้ว อยู่ที่อู่ช่างเก่งก็น่าจะนับเป็น10 คันแล้ว ดูท่อตัวนี้ท่อไส้เกลียว ท่อไส้เกลียว ไม่เป็นไรลูกค้าไม่เอาเราก็ เก็บไว้ใส่เอง หรือใครสนใจก็จะห่อกลับไปคืน ส่งต่อไปเลย สูตรเดียวกันครับ ไปถึงก็ไปประกอบแล้วก็สวมกับตรงนี้ได้เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไม่แน่อาจจะ ตัดตรงนี้ออก แล้วก็หุ้มใหม่ หุ้มสแตนเลสใหม่เลย ตัดตัวนี้ออกดีกว่า ตัดแล้วก็หุ้มใหม่ อันนี้ก็น่าจะแตก ข้างใน อันนี้ไปดัดแปลงเอา นี่ก็บุบไปแล้ว เขาบอกว่าวิ่งไม่ออกผมก็งงเหมือนกัน ก็ดูอ่ะ ก็ใหญ่อยู่นะ3 นิ้วครึ่ง รถผมก็ใส่ตัวนี้แหละนี่ไส้เกลียวจะเป็นไส้เกลียวอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ย ของ360เอาไปใส่ได้เลย ไปถอดท่อพักออก แล้วก็จะมี แคมรัด ตัวเดิม แคมรัดน่าจะอยู่นี่หรือเปล่า แคมรัดก็น่าจะ ต้องไปหาสวมใส่ นี่อีก ตัวนี้หนักมากเลย
ไม่รู้อะไรอันนี้
นี่อะไรวะ นี่ไม่ได้สั่งนะที่ถูกเลย
อย่ามามั่ว
อะไรเนี่ย โอ้ไม่ได้หนักโยนอะไรหรอก นี่แหละมั้งที่ตัวเองบอกอ่ะ
เออเนี่ยได้อะไรมาเนี่ย5,000 กว่าบาทนี่
นี่
ฮะ
เอา
นี่อะไรเนี่ย มีแต่กระดาษมีแต่อะไรนี่ เก็บไว้ดีๆนี่ มันแผ่นอย่างดีเลย
นี่ไงกล่องกระดาษอะไร 5,000 กว่าบาท
เออนี่ไง5,000 กว่าบาทนี่ส่งอะไรมานี่ สั่งอะไรมา ฮะ โอ้อะไรมีแต่อันนี้บางมานี่ ฮะ
ดูนี่เร็ว
นั่น อะไรสั่งอะไรนี่มีแต่ลังอะไรนี่
นี่หมดแล้ว โอ้ของดีอยู่ด้านล่างตัวนี้
อะไร
ถังลม
ทางลม
ใช่
เอามาทำอะไรอีกอันนี้
พร้อมติดตั้ง
ใครสั่ง
ลูกค้าสั่ง โคตรเท่เลย นี่ก็ สายไฟ
หมดยัง
หมดแล้ว
ใช่เหรอ
มีถังมีเนียม
เอาเนี่ยมาทำอะไร
เพิ่มถัง
เพิ่มถังใส่รถอะไร ให้ใคร
ทำได้สวยมากเลย
โอ้
ทำได้สวยมากเลย ดีดี
นึกว่าอันเขาส่งอัน ไอกระดาษลังนี้มาให้นี่ เออ มั่วเหลือเกิน
น้ำ
น้ำอยู่ในถังหรือเปล่า เอา ดูเรา นึกว่าอันได้แต่ลังอันนั่นมาดูนี่ FC ของเขาทั้งนั้นเลยนี่โกงอยู่นี่มีแต่เขา ที่วางอยู่นี่ก็เป็นหมื่นได้นี่ หมื่นกว่าด้วยเนาะ นี่นะ ดู เยอะแยะไปหมด
อันนี้เดี๋ยวเอาไปติดตั้งให้ลูกค้า
ไปวันไหน
โอ้ทำได้ดีมากเลยสวยงามมากเป็นปั๊มลม ปั๊มลมพร้อมถัง ใครสนใจก็สอบถามสั่งมาได้นะครับ ปั๊มลมพร้อมถังเดี๋ยวไปติดตั้งให้ลูกค้า จำหน่ายปั๊มลม24 โวลต์ และ12 โวลต์ โคตรเท่
ได้ของใหม่มาทำอีกแล้วไม่รู้อะไรจะไปยังไง เหนื่อยแล้ว FC เอ้ยเหนื่อยจะบ่นเปิดคลิปไหนมา FC ก็บอกอู้บ่นเก่งแท้บ่นเก่งแท้ บ่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย บ่นยังไงก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาคือเก่า
เอาไปใส่รถนี่บ้าง ใหญ่ๆอยู่
ดู
ทีนี้ก็เตรียมพร้อมไปติดตั้ง ให้ลูกค้า ให้ดีให้ดีตามสั่ง
ขี้โม้ ขี้เกียจบ่นแล้ว FC นี่เอา นี่ก็ท่อเอาใครอยากได้
หนึ่งคน
ใครอยากได้เด้อท่ออะไรนี่ท่อแป๊ด36เขานี่ ถังลมใครสนใจ
นี่ลูกค้าไม่เอาเราก็ ไว้ใส่รถเราเองก็ไม่ได้ซีเรียสครับ
ใครสนใจก็สั่งมา
ลูกค้าบอกว่าวิ่งไม่ออกเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละ แต่ผมจะแปลงหุ้มข้างนอกแค่นั้นเอง แต่จะใส่ตัวนี้ดูดิว่าจะวิ่งออก หรือไม่ออก
โอเคค่ะไปแล้ว FC เจอกันคลิปหน้า
เอาตกลงยังไง อยู่ไหน
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า
เสร็จยัง